ผมพามาพบกับหลานสาวกก
บุ้ยหลานสาวกกหลานสาวคนโต
<laughs> เสียงปรบมือต้อนรับน้องเปียโนมุกดาครับแฟนๆครับ
ฝากไว้ในอ้อมใจของพี่ของน้องนะครับนี่คือทายาทของพระเอกนิวมุกดาครับผมพี่น้องลูกสาวคนโตนะครับในนามของน้องเปียโนมุกดาครับผมพี่น้อง ขอแรงเชียร์แรงใจแรงสนับสนุนพี่น้องทั้งบ้านกดไลค์เข้ามาพี่น้องกดไลค์กดแชร์เข้ามา ฟังลูกสาวลองเพลงเด้อนิวเด้อ
ในสายตาเธอกะหูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจ หูเบิดว่าเจ้ามีภัยแกล้งงูยื้อใจบ่ให้เจ้าลา เฮ็ดดีน้ำสุยางสัวน้ำสุยางยังมีน้ำตาอย่าหาทำแบบนี้เด้อจ้าแพงป่านหน่วยตาอายยังนอกใจ มืออายสิไปก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ล่ะได้ข้าวค่าดองกองสูงเสียดฟ้าคนที่น่ารักกลายเป็นโต เฮา มืออายไปดีแม่นเจ็บซ้ำใดกลั้นใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีนำเขาหน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้า จากใจ จบแบบเท่ๆย่างออกรันเวความหักสองเฮายินดีน้ำอายกับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงรุม ให้ซุ่มจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นนายสิกลุ่มหัวใจ สำใด
ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ นะครับขอบคุณใจทุกดวงขอบคุณมาลัยน้ำใจมอบให้กับน้องเปียโนมุกดานะครับผมพี่น้อง ศิลปินหน้าใหม่นะครับ น้องใหม่ในวงการฝากพี่ฝากน้องไว้ค่อยติดตามผลงานเด้อพี่น้องเด้อ
มืออายสิไปก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ล่ะได้ข้าวค่าดองกองสูงเสียดฟ้าคนที่น่ารักกลายเป็นโต เฮา มืออายไปดีแม่นเจ็บซ้ำใดกลั้นใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจ จบแบบเท่ๆย่างออกรันเวความหักสองเฮายินดีน้ำอายกับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงหลุม ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้ซุ่มจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นน้องสิกลุ่มหัวใจ สำใด ผูกแขน น้ำเด้อให้เย็นให้ซุ่ม ไปแบบนุ่มๆแม่นน้องสิกลุ่มหัวใจ สำใด
เอาน้องก่อน มาสวัสดีครับ เอาไม้มาให้ลุงไว้มา
ปรบมือดังๆพี่น้องนะครับ
ไปสวัสดีอันนี้คุณปู่ อันนี้คุณปู่สวัสดีครับกับคุณปู่กันลูกไป
ส่งกำลังใจนะครับ
อ่ะเดี๋ยวลุงถือไว้ให้มา
นะครับส่งกำลังใจไปให้นะครับพระเอกในดวงใจของเฮานะครับนิวมุกดานี่คือทายาทของเพิ่นครับลูกสาวคนโตนะครับน้องเปียโนมุกดานะครับเป็นเวทีแรกที่ขึ้นเวทีพี่น้อง นะครับผม นะครับขอบคุณความหักความแพงนะครับความเอ็นดูนะครับมีให้กับน้องเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆขอให้ได้บุญได้กุศลร่วมกันขอบคุณมาลัยน้ำใจนะครับจากแฟนคลับนะครับจากบ้านฮักนิวมุกดานะครับขอบคุณนะครับกำลังใจส่งตรงมาจากต่างประเทศมาจากสวีเดนก็มานะครับขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ที่กำลังรับชมอยู่ณตอนนี้นะครับนี่คือนะครับทายาทนะครับของพระเอกในดวงใจของพี่ของน้องเฮานะครับ นะครับตอนนี้น้องเฮานะครับกำลังศึกษาอยู่นะครับเดี๋ยวค่อยเข้าบทสัมภาษณ์กันนะครับตอนนี้ให้น้องนะครับทักทายพี่น้องแฟนคลับนะครับของพระเอกนิวมุกดานะครับของพอเพิ่นสกรนะครับขอบคุณแรงใจนะครับที่บททิมบปานะครับผมถึงแมนวานะครับพระเอกนิวมุกดาสิบอยู่น้ำเฮาแล้วนะครับพี่น้องแต่ว่าเสียงเพลงนะครับความดีความคิดฮอดนะครับความเป็นกันเองของนิวมุกดานะครับยังอยู่กับพี่กับน้องนะครับลูกสาวก็ยังอยู่นะครับผมพ่อแม่ก็ยังอยู่นะครับภรรยาก็ยังอยู่นะครับให้พี่ให้น้องให้การสนับสนุนเด้อนะครับอย่าถิ่มอย่าป่าอย่าล่าอย่าห่างครับนะครับรวมกันกับในห้างออฟนะครับเสียออฟของเฮานะครับค่ายฮักดีเรคคอร์ดนะครับเมื่อนี้ต้องขอบพระคุณนะครับไปยังนะครับพี่น้องนะครับแฟนเพลงทั่วประเทศเลยทีเดียวเชียวนะครับผมแล้วก็พี่น้องที่กำลังรับชมกันอยู่ทั่วโลกนะตอนนี้ขอบพระคุณอย่างสูงสุดครับขอบพระคุณนะครับเจ้าของค่ายเพลงนะครับเสียออฟฮักดีเรคคอร์ดนะครับผมพี่น้อง ขอบพระคุณของชัยสตูดิโอนะครับขอบพระคุณนะครับฟังเศร้าสตูดิโอนะครับขอบพระคุณนะครับแก่งข้าวเช่ารอยเอ็ดนะครับอีสานศิลป์นะครับขอบพระคุณ บี ที ไลท์นะครับเมื่อนี้มาไล่สดให้พี่น้องได้รับชมกันขอบพระคุณตุ่มโฮมกาลสินธุ์ครับขอบพระคุณเวทีเครื่องเสียงนะครับมาตรฐานสุดสแนนครับจากทีมงานหมออันครับผมขอบพระคุณคร
ให้น้องัเปียโนถือก่อนนะครับ
บ
ให้เก็บรูปก่อนใครจะเก็บรูปน้องนะครับ
เอาขอเวลาถ่ายรูปจากสองชั่วโมงกันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> นะครับโอ้ยนะครับดีใจน้ำนะครับผมพี่น้องเบิ่งเอาเด้อนิวเอ้ยนะครับนั่งเบิ่งอยู่ถึงสวงสวรรค์ยิ้มเปยเปยเบิ่งลูกสาวร้องเพลงเบิ่งพี่ชายนะครับในห้างนะครับ